หลักความเชื่อของคริสเตียนที่ปกติ โดยวอท์ชแมน นี คำนำ หนังสือเล่มนี้เป็นบทบันทึกของการกล่าวพระคำของพี่น้องวอท์ชแมน นีเมื่อปีคศหนึ่งเก้าสามหก ณ เมืองเทียนจิน จากนั้นนับเป็นเวลานานหลายสิบปีจึงได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือออกมาสู่ปวงชน เนื่องจากเจ้าของบทบันทึกนี้ได้จากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว เราจึงไม่สามารถให้ท่านตรวจตราบันทึกนี้ได้ หนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงความเชื่อของคริสเตียนที่ปกติ เริ่มตั้งแต่ความเข้าใจและความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า ต่อพระคริสต์และต่อพระคัมภีร์ นอกจากนี้ยังได้บรรยายถึงการไถ่ของพระเจ้า การเป็นชีวิตของพระคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ รวมทั้งความเข้าใจอื่นๆที่เป็นพื้นฐานของคริสเตียน เหมาะสำหรับทุกคนที่กระหายและต้องการแสวงหาความจริง เนื้อหาของหนังสือนี้ได้จัดแบ่งเป็นสี่หมวดใหญ่ดังนี้ หนึ่ง พระคริสต์กับพระเจ้า สอง พระคริสต์กับศาสนาคริสต์ สาม พระคริสต์กับชีวิตใหม่ สี่ พระคริสต์กับคริสเตียน หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ ห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom หรือ Facebook ของห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย